สวัสดีกับเช้าวันอาทิตย์เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มารีวิวนักเตะนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นนักเตะกิจกรรมสัปดาห์ที่ 2 ที่บอกเลยว่าฮอตสุดๆแล้วนะครับ ในนักเตะกิจกรรม 2 นี้นั่นเองครับมาพร้อมกับฝนที่โปรยปรายครับว่าแล้วเดี๋ยวเราไปแลกกันหน่อยแล้วกันครับ มีแต้มอยู่ที่ 1,500 แต้มพอดีครับผมไป แลกกันเลย
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกม1คลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับ2คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับในส่วนของแกลเลอรี่นะครับที่เราเล็งไว้นะครับจริงๆก็ชอบ ในส่วนของโอลิเวอร์คาร์อยู่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาแลกในเรื่องของตัวรุกก่อนนะครับนั่นก็คือปีกพญาวานรครับ Gareth Bale นั่นเองครับอยู่ที่ 1,500 แต้มนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับนะคิดวิเคราะห์มาหลายวันเหมือนกันเฮ้ยแลกใครดีนะครับ ถ้าเก็บอีกสักนิดหนึ่งก็อาจจะไปที่ 4,000 แต้มแล้วก็ไปแลกตัว เหล่าฮีโร่ก็เอ้ยโทษที เหล่ากัปตันก็ได้นะแต่ว่าไม่เอาหรอกนะครับเอา Gareth Bale นี่แหละนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ Gareth Bale นะครับผมเวล RW Icon นะฮะ และเป็นใครไม่ได้ครับผม โอเค Gareth Bale นะครับมา เดี๋ยวเราไปตีบวกกันหน่อยแล้วกันนะครับ จริงๆก็รอบที่แล้วก็ได้กำไรมานะแต่จริงๆมันก็ไม่กำไรหรอกนะครับไอ้ตีติด 20% เม็ดส้มน่ะนะเพราะว่าไอ้ก่อนหน้านั้นแตกไปเยอะนะครับ <laughs> เทียบไม่ได้กับรอบเมื่อกี้หรอกนะครับนะวันนี้ก็ มีเยอะอยู่นะก็ลองเส้นทางลูกผู้ชายอีกสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ มา หนึ่งนะครับผม ก็เป็น skill สายรุ้งมั้งใช่ปะ เดี๋ยวไปดู skill นิดนึงฮะเหมือนจะ skill สายรุ้งปะ2ไปฮะ ก็ อาจจะมีเสียงฝนเข้ามาแทรกแซงบ้างนะผม นะด้วยความที่ พายุนะครับ กำลังเข้านะครับผม เริ่มจาก 20% เอ้ยโทษที 40% ของเม็ดแดงก่อนแล้วกันครับ ไม่ได้ครับผมเราไปเสียเม็ดแดงตรงนี้หลายจังหวะเหมือนกันฮะ ไอ้ทีนึงไม่ได้คือไปที่แบบ 100% เลยนะ ไม่ได้นี่คือไป 100% เลยนะ โอ้ไม่ได้ว่ะ <laughs> เสียไปแล้ว4นะครับผม ไป พอแล้วไม่แก้มือแล้วนะครับ แค่นี้ก็เสียไป4แล้วนะครับ โอ้ได้มาง่ายก็เสียง่ายเหมือนกันนะเนี่ย พอไหมพออยู่โอ้สบายเลยครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าขอ 20% เผื่อมันจะคืนทุนกลับมาให้เรานะครับผม 20% ของเดี๋ยว จริงๆมันควรจะออกมาบ้างอะไรบ้างนะ ไม่ใช่ว่าแบบ วนอยู่แต่เมื่อกี้นี้นะครับ เขาเรียกว่าความเกลือมันไม่ออกนะเมื่อกี้นี้นะ เอาหน่อยเอาหน่อย ขึ้นหน่อย ไม่ขึ้นนะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ถือว่าเสีย มัชเชลโนไป6ตัวเลยนะครับวันนี้ รอบที่แล้วได้มา8นะครับเสียคืนไป6นะครับ <laughs> ไม่ไหวเลย ช่วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ Gareth Bale ก็จะเป็นรอมอไดเตอร์เหมือนเดิมนะครับโอ้ skill ตรงนี้นะครับให้ถึง7เลยนะเอาเป็นการเลี้ยงบอลแล้วกันนะครับ เน้นในเรื่องของ Head to Head นะ Gareth Bale นะครับ ทีนี้ก็ต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงนะฮะ เอาเป็น4 Manager เนาะอันนี้ Manager ก็คงจะต้องเปลี่ยนแผนตามแหละนะครับเดี๋ยวเราจะไปใช้ 433 Holding นะครับผม433 Holding ก็แฮมซิกยังอยู่นะยังไม่ได้ย่อยนะครับทุกคน <laughs> แต่ว่าคนที่ไปเนี่ยคือ คอมพานีนะครับรู้สึกว่าโอ้โห อะไรก็ไม่รู้มันดูงงๆยืนงงๆดูแบบ เขาเรียกว่าไม่รู้ทิศทางอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะครับขายไปก่อนดีกว่า manager อาจจะไม่ดีนะครับ บ๊อบบี้ชอตตันอาจ จะขายเหมือนกันนะฮะ อันนี้ขายได้บ๊อบบี้ชอตตัน ในส่วนของเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ ใครจะเป็นผู้ที่ออกไปในรอบนี้นะครับแฮมซิกกุลิต ก็คงจะเป็นเควินเดอะบอยแหละนะเพราะว่าแฮมซิกมาแล้วนะครับดังนั้นก็ คงเป็นเควินเดอะบอย ใช่ไหมน่าจะใช่แหละนะครับ เควินเดอะบอยแล้วกันรอบนี้ ให้ที่ Gareth Bale มา ฝึกอีกนิดนึงนะครับยังไม่ครบดี โอเค ก็ในเรื่องของ stat นะครับก็ speed นะครับ195นะครับการเลี้ยงบอลการไปกับบอลความคล่องแคล่วว่องไวนะฮะอยู่ที่โดยรวมนะอยู่ที่181ประมาณนี้ครับในเรื่องของการจบสกอร์ดีมากครับ161นะครับที่เหลือก็เพิ่มอยู่นะ คุณสมบัติครับมีฟรีคิกทรงพลังยิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลครับผมเดี๋ยวเราไปลอง manager สัก2เกมหน่อยแล้วกันนะครับดูซิว่า Gareth Bale นะครับร่างนี้นะครับผม จะช่วยทีมได้มากน้อยขนาดไหนครับกับ ภารกิจนะครับ2ดาวนะครับดูซิว่ารอบนี้โอ้แสนเลยนะ ดูซิว่ารอบนี้จะไหวหรือเปล่านะครับผมว่าแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับในส่วนของเราก็กองหน้าลดลงนะเพราะว่าใช้ชิโนล่าไป ที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม โอเควันนี้เรา เล่นในบ้านนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็มาที่แผนใน 4-1-2-1-2 แนวโลกครับผม ครับเริ่มเกมครับเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนนะครับ อัมซิกยังอยู่นะถึงแม้ว่าจะโดนล้อเลียนอะไรก็ตามนะผมเสียดายของนะตีเมโซมาแล้วนะ ไปครับลูกนี้ Gareth Bale ครับได้บอลมาแล้วครับผม แล้วก็เปิดมาด้วยเท้าขวานะครับผมไม่ถึงปาแป่งครับ โอ้มีแควกอ้าวแควกควายพี่ทำอะไรนั่นพี่อัมซิกพี่โอ้โหไม่ได้ครับสีดานเอาไหมเอาไหมโอ้ยยิงติดครับผม แม่จังหวะเมื่อกี้นี้เห็น แฮร์รี่แม็กควายนะครับผม โอ้โห ลองดูสิเราก็มีนะแต่ยังไม่ได้ตีเม็ดส้มนะครับผมอุ้ยได้หม่งด้วย ปลาแปงนี่มันมีลูกหม่งทรงพลังนะใช่ไหม ได้หม่งอยู่นะครับเมื่อกี้ เป็นบอลของเฟนเดอร์จาคัวและซีดานจังหวะนี้โอ้โหขึ้นนำไปก่อนครับ1-0นะครับ จากซนิดินซีดานนะครับผม เป็นจังหวะแถว2นะฮะที่เป็นจากการเปิดบอลนะครับ จากลูก corner นะครับแล้วก็เก็บบอลได้ครับลูกนี้ก็ปั่นโค้งๆครับด้วยเท้าขวาครับผม ขึ้นนำไปก่อนครับ1-0นะครับในนาทีที่16เท่านั้นเองครับ นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ใช้แฮมซิกเหมือนกันนะ ซัมบอต้า เบิ้ลกันมาครับกับชิโนล่าซัมบอต้าจะมาริมเฮ้ยไม่มีคนปิดวะ โอ้โหไม่มีคนปิดครับทุกคน กองหลังปล่อยให้กุลิตขึ้นไปเดี่ยวเทคตัวคนเดียวเฉยเลยนี่ดูดิเบคเคนบาวเออร์ครับ เบคเคนบาวไปไหน กุลิตอยู่ตรงนั้นเบคเคนบาวเออร์ไปไหนโอ้โห ไม่ปิดครับพี่น้อง เสมอกันที่1-1ครับ ซีดาน ปาแป้งซีดานปาแป้ง เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ปีโลครับออกมาทางซ้ายที่แอชลีโคโอ้ย <laughs> คือถ้าจะเติมมาอย่างนี้ไม่ต้องเติมก็ได้โอ้โหเติมมาจ่ายอย่างนี้ <laughs> โอ้โหเอ้ยเติมมาเพื่อจะเสียบอลอย่างนี้ก็ไม่น่าเติมนะเมื่อกี้นี้น่ะ เอาละลูกนี้ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเสียนะอย่าเสียนะฟานไดอุตส่าห์เอากลับมานะครับผม คือรู้สึกว่านะครับ ถ้าจะใช้ คอมพานี ใช้ฟันไดตัวฟรีก็ได้นะครับโอ้โหจังหวะนี้ คือเสียบอลเยอะมาก โอ้โหแล้วก็จบไปนะครับเดี๋ยวไปดู Gareth Bale โอ้ แต่ Gareth Bale เอาจริงๆนะ ถือว่าหายไปจากเกมอยู่เหมือนกันนะ มีวูบวาบในช่วงแรกนะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะจ่ายบอลให้เยอะขึ้นนะ นี่คือการเดบิวต์ การลงสนามครั้งแรกนะครับของร่างนี้ครับ ฮามชิกปาแปงชิโนล่า หาจังหวะยิงอยู่แต่ว่า ยังไม่ได้ฮะ เอาแล้วลูกนี้ โดนชิโนล่าครับผม เบียดเข้ามายิงจนได้นะหาช่องหาทางนะครับ ให้เพื่อนจ่ายมาจนได้ครับ เอ้ยฟานไดก็ไปประกบโยนครับนะ <laughs> ไปเกนบ่าวมันดูแปลกๆวะวันนี้ โอ้ปิดช่องไม่ดีครับเป็นพื้นที่รับผิดชอบของเบคเคนบาวเออร์นะ2ลูกเลยนะ ไปครับ ปาแป้ง กระชากมาแล้ว Gareth Bale เข้าไปหนุนเติม และลูกนี้เปิดติดครับแม่ แม็กควายครับไม่ผ่านนะครับ เขี่ยไปได้ก่อนเป็นลูกทุ่มของเฟนเดอร์จาคูครับปาแปงลูกนี้เปิดมาครับ แม่ ได้ลุ้นฮะแต่ไม่ได้มง ตรงนี้มงตั้งมาครับได้บอลครับแฮมชิก ปิโล ชิโนล่าครับชิโนล่าจะส่องไหมส่องไหมส่องเถอะพี่ส่องเถอะพี่ส่องเถอะพี่โอ้โอ้โอ้ย ส่องเถอะโอ้โห หรือจะเชื่อปวดหัว จะเลี้ยงเข้าโกเลยหรือไง2-2นะครับทุกคน โอ้ปวดหัว คือรีวิวนักเตะในโหมด manager ทีไรนี่คือแบบไมเกรนขึ้นนะครับทุกคน โอ้มันไม่ได้ดั่งใจเราอะ ถ้าเป็นเราเราส่งไปแล้วนะครับ เราส่งไปแล้วเรายิงไปแล้วอะไรประมาณนี้เฮ้ย <laughs> โอ้โห บนยังไม่ทันจะขาดคำ โดนครับยิงไกลฮะจังหวะนี้ รับบอลมาครับลูกนี้โอ้โหส่องไกลจริงว่ะเห็นช่องได้ไงวะเนี่ย โอ้โหต้องยอมรับเลยนะยิงไกลดีมากครับทั้งที่มุมช่องอะไรพวกนี้ไม่แทบจะไม่มีเลยนะครับ ไปฮะแอชลีโค เลี้ยงไปก็ติดเขาอีกมันจะเลี้ยงอะไรเนี่ยนั่นบอกแล้ว โอ้ย โอ้ยหัวนี่วะสู เลี้ยงหาพ่อดิ เอ้าช่างมันเถอะ ไปฮะ โดนแน่ๆอีกลูกหนึ่งโดนแน่ๆอีกลูกหนึ่งโดนแน่ๆโดนเนี่ยโดนยังโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ ปวดหัวว่ะ จริงๆนะ ปวดหัวจะจัด กองหลังก็วิ่งผ่านจ้ะ เมื่อไหร่ระบบมันจะดีกว่านี้วะเนี่ย ดูนักเตะเล่น จ่ายบอลกันเนี่ย เอา ไปดูซิ Gareth Bale ฉัน 5.4 คิวล่าดีคนเดียว โอ้โหเหมือนจะดูดีนะ ทีแรกโอ้ 77% คือแบบน่าเกลียดสุดๆ คือชิโนล่าดูดีคนมีซีดานนะครับที่ยิงได้นะครับแล้วก็ชิโนล่านะครับผม ยิงได้ก็ดูดีหน่อย 6.0 นะครับไม่ตกนะครับมี2คนที่สอบผ่าน ซีดานกับชิโนล่านะครับผม ในส่วนของ Gareth Bale นะครับถามว่าเป็นไงบ้างก็จ่ายได้อยู่นะจ่าย7นะครับ success 6นะครับ 5.5 เท่านั้นเองครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูเกมที่2กันหน่อยนั้นด้วยความที่มันไม่ใช่ meta แหละ433 Holding มันไม่ใช่ meta ของโหมดผู้จัดการทีมนะครับ จาก 20 นะใน EP ที่แล้วนะครับลงมาที่ 17 แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ 14 นะครับผม ก็คงจะไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับในซีซั่นนี้เพราะว่าการเติมของเรา ก็หยุดไปพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้รอ OVR 113 ค่อยกลับมาเติมหนักๆอีกทีหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ประคองตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูเกมที่2กันหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเคมาเกมที่2หน่อยแล้วกันนะฮะ เกมเมื่อกี้มาโดนพลาดช่วงท้ายนะครับผม กล้องหลังนี่ก็เดี๋ยวรอตัวดีๆก่อนแล้วกันนะ ตัวดีๆมันไปอยู่ที่ กิจ เรากัปตันนะครับสุดยอดกัปตันนะครับมาดินี่ฟานไดมันไปกองอยู่ตรงนั้นนะครับเราก็เดี๋ยวรอ week 3 week 4อีกทีนึงนะครับผม ดูสภาพนี้นะก็ ไม่การันตีแล้วล่ะนะครับตอนนี้นะครับ ว่า OVR สูงกว่าจะชนะนะครับผม ตอนนี้คือต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากนะครับ ของสายเติมในส่วนของ manager นะ เพราะว่า OVR มันเริ่มจะทันกันแล้วนะครับผม
Well, both managers
116เนี่ยมันเริ่มมากองเยอะขึ้นนะครับ
quickly.
ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันก็พ
Playing the ball forward and
อได้เกิดอยู่ นะครับ 116 น้อยนะครับ
as quickly as possible. Hopefully, we get a really good game here.
ตอนนี้คือ 116เนี่ยคือเยอะ ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะครับ ไปครับจังหวะนี้ เอา <laughs> โอ้ยกองหลังฉัน ควรจะต้องเปลี่ยน หรือเปล่า ให้ดูอีกครั้งหนึ่งฮะ
This is a really good goal.
เบคคินบาวเออร์นะ ครับ
How well balanced he is.
ลูกนี้
Be under pressure, but he shows great
เป็นแอชลีย์โคนะครับที่เข้ามา
target.
สอดมาเล่นแทนเบคคินบาวเออร์ที่หลุดตำแหน่งไปแล้วนะครับผม ซึ่งก็สอดมา ไม่ทันการนะครับ เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ ไม่ได้เลยครับ จังหวะเมื่อกี้ นะฮะ สงสัยต้องเปลี่ยนกอง ต้องลองใช้กัปตันแม็กควายไหม ครับแกเรเบล อัมชิก โอ้เบลอยู่ๆก็ชะงักครับเสียบอลไปให้เมสซี่ ซัมบรูต้า มาอีกแล้วเบคคินบาวเออร์ โอ้โยนครับว่ะ ครับ107มาฮะนี้เปิดมาและบอลเป็นของปิโลครับนี้กวาดมาให้ซีดานอัมชิก เอาแล้วปิโลครับลูกนี้ยิง บอลเป็นของซีดานโอ้โหลูกนี้ติดบล็อกครับ ถือว่าการจบสกอร์ตัดสินใจได้ดีขึ้นนะฮะแต่ว่ายังติดบล็อกอยู่ครับ และลูกนี้โอ้โหหม่งดีครับ และยังไงต่อ โอ้โหหม่งไปหม่งมา เสียบอลเลยให้ฟานได เฮ้ยฟานไดโหดจริง ฟานไดฝั่งหนึ่ง เลี้ยงบอลมาเฉยเลย <laughs> อ้าวไปดูหน่อยดิการตัดเกรดของเกเรเบลนะครับ 5.9 ครับผม ก็ยังว่านะครับแผน 4-3 Holding มันไม่ได้รับความนิยม เหมือนในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับ เอ้าจับบอลลั่นเฉยโอ้โห จะบ้าตาย เคลิเบลจับบอลลั่น จากจะลุกๆอยู่ดีๆกลายเป็นตั้งรับซะงั้น เอาหน่อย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  ชิปสวยครับลูกนี้ชิโนล่า โอ้ยิงไม่ตรงกรอบซะงั้น
It's a decent effort, just need to keep plugging
ขาด เรดาร์หรือไงวะ
surely the goal will come.
ไปครับลูกนี้ดอนนารุม่าต้องสกัดคิงมาก่อน มาหน่อยเบลเอาหน่อยพลิกพลิกพลิก ยิงเอา โอ้มันติดบล็อกจังวะ โอ้โหมั่วซั่วไปหมดเลย เออหน่อยดิหน่อยดิเอาหน่อยดิเอา เฮ้ยมันติดบล็อกจังวะ คนอื่นยิงช่องเล็กๆน้อยๆยิงเข้าอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ทันนะนั่น เฮ้ยทันว่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาซีดานต่อซีดานต่อ ยึบไปครับ เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหรีวิวยังไงวะเนี่ย รีวิวยังไงของมันวะเนี่ย ไม่มีโอกาสยิงเลยว่ะ Gareth Bale แต่น้อยๆก็เล่นที่ครบ90นาทีนะหัวเหลืองในนาทีที่ 84นะครับ
Well, their attacking play has been too slow, it's lacked
เอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยหน่อยดิ
at times it's looked
โอ้ยลามหน้า
but can that change in the final few minutes here?
โอ้โห โอ้ลามหน้าก่อนนะครับทุก คน
One moment of magic.
โอ้จังหวะนี้ครับออกตัวครับไปนิดนึง ออกตัวเร็วไปนิดนึงฮะ โอ้ยไม่ได้เกิดเลยนะครับ Gareth Bale 2เกมนี้ ไม่ได้เกิดเลยอ่ะ 5.9 แต่ก็ไม่แย่นะ แต่คือ มันไม่ได้ดาวไง จบแล้ว 6.0 เอ้ย มีคนสอบผ่านก็มี Gareth Bale กับฮัมซิกนะครับผม
By one goal.
ฟันได้ 6.0 เฉยว่ะ
They're in control of the game.
ไปดูดิไปดูดิ
Round for the coach.
โอ้โห ล็อกผลว่าเว้ย ยิง6เข้า4นะครับไม่ได้ประตูสักลูกนะครับอีกฝั่งหนึ่งยิงแค่1ครั้งนะครับ ได้เลย เวอร์มาก คนที่เล่นเด่นที่สุดของเกมวันนี้คือฮัมซิกนะครับ 6.5 นะครับผม จ่าย7เข้า7นะครับยิง1ครั้งนะครับผมในส่วนของ Gareth Bale นะครับเน้นจ่ายอย่างเดียวจริงๆว่ะ รอบนี้ Gareth Bale ไม่เน้นยิงเลยนะ2เกมที่ผ่านมานะครับผมแต่ว่าคะแนนก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ 6.0 ซีดาน 6.0 นะมี3คนที่สอบผ่านในรอบ ในของเกมนี้นะครับคือพูดง่ายๆไม่สอบตกนะครับ สอบผ่านเฉยๆนะครับไม่ได้ถึงขั้นแบบดีมากอะไรนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับ แหม Gareth Bale ก็ต้องบอกเลยว่ามันต้องหาแผนที่เหมาะกับ Gareth Bale นะ อาจจะต้องไป 4-2-4 อะไรก็ว่าไป 4-3-3 ที่อาจจะต้องมีตัวที่ top มากกว่านี้นะครับ ถ้าเป็นแค่นี้อาจจะยังไม่พอนะครับ อาจจะไม่พอที่จะไปถึง5สูง50 ดาวอะไรเงี้ยนะครับผม อาจจะอยู่มอๆแม่ๆอยู่ที่ประมาณ 20 ดาวขึ้นไปได้อยู่เนาะ แต่ว่าสภาพถ้าจะไป 50 ดาวจริงๆ ก็ต้องเน้นตัวที่ top มากกว่านี้นะครับ ในส่วนของ Manager นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นใน Head to Head เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ Gareth Bale เนี่ยสามารถเล่นได้หลายๆตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นRM ก็ได้นะครับ 4-4-2 Holding ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไป จับไปเล่นกองหน้าก็ได้อะไรประมาณนี้ครับผม นะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ รีวิว Gareth Bale นะครับ อาจจะไม่ success ในส่วนของ Manager นะครับ แต่ว่าในส่วนของ Head to Head รับรองว่าดีแน่นอนครับผม มาเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ ไม่ได้ดาวอีกแล้วกูโอ้เซ็ง